นายสัตวแพทย์บุญยกฤตปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะออกมาเตือนเกษตรกรต้องเฝ้าระวังโรคแอนแทรกซ์เป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์และก็คนโดยโรคนี้ค่ะมีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรียสัตว์ที่เป็นโรคนี้เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการหายใจเอาสปอร์ของเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในดินหรือว่าหญ้าเข้าไปสู่ในร่างกายหรือว่าจากการกินน้ำนะคะและอาหารที่มันมีเชื้อปะปนเข้าไปเมื่อเชื้อเข้าตัวสัตว์ก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นพร้อมกับสร้างสารพิษทำให้สัตว์ป่วยแล้วก็ตายในที่สุด ทั้งนี้เองในระหว่างสัตว์ป่วยนะคะเชื้อก็จะถูกขับออกมากับอุจจาระปัสสาวะหรือว่าน้ำนมนั่นแหละค่ะเมื่อทำการเปิดผ่าซากเชื้อสัมผัสกับอากาศก็ยิ่งจะสร้างสปอร์ทำให้คงทนในสภาพแวดล้อมได้นานโคกระบือแพะแกะที่ป่วยมีอาการแบบเฉียบพลันค่ะสังเกตอาการนะคะก็จะมีเลือดสีดำคล้ำไหลออกตามทวารต่างๆซากไม่แข็งตัวสำหรับคนที่ทำการผ่าซากหรือบริโภคเนื้อสัตว์ป่วยแบบสุกๆดิบๆค่ะจะพบแผลหลุมตามนิ้วมือแขนหรือว่าช่องปากแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยในช่องท้อง โรคนี้ทำให้คนตายได้เลยนะคะดังนั้นจึงมีคำเตือนว่าถ้ามีสัตว์ตายผิดปกติเนี่ยอย่านำเนื้อสัตว์ของสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมาทำอาหารโดยเฉพาะปรุงสุกๆดิบๆแล้วยิ่งถ้าหากพบ โรคช้าก็ยิ่งทำให้ตายไวขึ้นทีนี้ปัจจุบันค่ะจากการเฝ้าระวังและค้นหาโรคยังไม่พบสัตว์ป่วยตายผิดปกติในพื้นที่เพิ่มเติมนะคะและกรมปศุสัตว์ได้เก็บตัวอย่างได้แก่เนื้อแห้งหนังแห้งของสุกรและโคเนื้อสัตว์แล้วก็เลือดที่อยู่บนเขียงและอุจจาระโคเพื่อส่งตรวจหาเชื้อทั้งนี้เลยนะคะต้องขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือแพะแกะหากพบสัตว์แสดงอาการป่วยหรือตายผิดปกติและเฉียบพลันห้ามเปิดผ่าซากนะคะห้ามเคลื่อนย้ายซากหรือว่าชำแหละเพื่อการบริโภคให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์โดยทันทีหรือว่าอาสาปศุสัตว์กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอบต.หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนค่ะ 0632256888 0632256888 ค่ะตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะพื้นที่ไหนมีสัตว์ตายผิดปกติก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาได้เลยค่ะ